สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ยังมาใหม่ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ กับ ID Line นะครับ 0966614848 ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ EP นี้นะครับ ราคาเดิมนะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับ นี่นะครับ ผมมีช่องทางอีกช่องนึงนะครับ นี่นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับ อิสระพระเครื่องทั่วไทยลึกลับทั่วไทยนะครับ ฝากติดตามไว้เลยนะครับ ใครไม่ทันช่องนี้ไปชมอีกช่องหนึ่งได้นะครับ ขายราคาเดียวกันนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ นี่ละกัน องค์นี้องค์ที่1นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ เขียนว่าสอทอนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อโลหะนะครับ มานะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อชิ้นเขียวนะครับ เป็นลีลาข้างเม็ดนะครับ เนื้อชิ้นเขียวนะครับ กรุสุโขทัยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ เนื้อชิ้นเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่3นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ โอ้เหรียญเชื่อมนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์6ชั้นแขนหักศอกนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5นะครับ นี่นะครับ จะเป็นพระวัดสามปื้มนะครับ กุวัดสามปื้มนะครับ นี่นะครับ เนื้อมันมากนะครับ เนื้อเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ปี97นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ นี่เลยเป็นเหรียญหกเหลี่ยมนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้วนะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ นี่นะครับพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ ดูเนื้อซะก่อน มันจับใจ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ เนื้อผง ผงธูปมั้งแบบเนี้ยครับผม นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ นี่ละกันพระกุนะครับ หูยานลพบุรีนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินเงินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ เป็นสมเด็จจิตรลดานะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12เอาหลวงปู่ทวดนี่ เนื้อสีสบู่เลือด สีแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญดวงดีเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ นี่เลยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ นี่นะครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างเนื้อดิน องค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญอาจารย์หนูนะครับ เหรียญอาจารย์หนูจังหวัดราชบุรีเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ สายชลบุรีสายราชบุรีนะครับสวนผึ้งไม่ควรพลาดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ดีกว่าองค์ที่17นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่มีผงตะไบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ ดูเนื้อซะก่อน องค์ต่อไปครับ องค์ที่18นะครับ เป็นนางพญานะครับนี่เนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ ตัดแปลกๆนะครับนี่นะครับมีแร่ดอกมะขามมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเข้าตำราครบทุกอย่างเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่19นะครับนี่นะครับเป็นราหูแกะนะครับ หลวงพ่อน้อยหรือหลวงพ่อปิ่นนะครับนี่นะครับลูกศิษย์กับอาจารย์ไม่แน่ใจนะครับองค์นี้องค์ที่19ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับเป็นเหรียญ โล่นะครับหรือว่าเหรียญน้ำเต้านะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับเนื้อทองแดงครับผม องค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับนี่นะครับหลวงปู่ไข่นะครับ เนื้อผงคุกลักแตกลายงาสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับเป็นพระวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับนี่นะครับ เป็นพระวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ครับองค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อ สุดยอด องค์นี้องค์ที่24นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ทางทักไลน์มาได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพรหมสอรอดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาดวงดีเนื้ออัปปะก้านะครับรุ่นดวงดีนะครับ เนื้ออัปปะก้านะครับองค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่27นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ มี2เนื้อนะครับใครชอบจัดไปเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ เนื้ออัปปาก้าองค์ที่27เนื้อทองแดง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับ นี่นะครับพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับหลังฝั่งพลอยด้วย องค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่30นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรน่าจะออกปี 2500 นะครับจริงๆด้วย นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรลอยองค์นะครับออกปี 2500 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่31นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเบตงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่31นะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดลอยองค์เบตงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับนี่นะครับจะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อว่านนะครับบุเงินแท้นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับบุเงินแท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับนี่นะครับเป็นพระผงปากน้ำรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสดนะครับปากน้ำรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะครับนี่นะครับพุทโธน้อยนะครับ องค์นี้องค์ที่34นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่35นะครับนี่นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ นี่เนื้อ ผงใบลานนะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับพิมพ์เล็กนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่36เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐเนื้ออัปปาก้าครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37นะครับ นี่ดีกว่านางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่ไม่ตัดปีกนี่สมัยก่อนของแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ นี่ละกันเป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกสีเทามอยนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่38ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับนี่นะครับไม่มีโค้ดนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่40นะครับจะเป็นพระกุบูหนังนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับพระกรุบุหนังนะครับ พระบุหนังนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับนี่นะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงนะครับลงรักนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 42 นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามานะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 42 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 43 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญจตุคามนะครับ เหรียญสแตมป์นะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงเจ้าของเขาเอาไปชุบทองนะครับ ให้สวยเหมือนทองคำเลยนะครับ เพราะว่าเอาไปชุบทองคำแท้นะครับ องค์นี้องค์ที่ 43 นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ 44 นะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มีลงรักปิดทองด้วย องค์นี้องค์ที่ 44 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 45 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ รุ่นพันพันล้านนะครับ องค์นี้องค์ที่ 45 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 46 นะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงครับผม องค์นี้องค์ที่ 46 นะครับ ออกปี 2511 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 47 นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอีกหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 47 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 48 นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะครับ น่าจะเป็นปิดตาเนื้อโลหะหลวงปู่ทิมนะครับ ยันหลวงปู่ทิมเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 48 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 49 นะครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 49 ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 50 นะครับ เป็นพระกุเช่นกันนะครับ ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 50 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ใครไม่ทันช่องนี้ไปปิดช่องใหม่ผมได้นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 51 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกั้นฉลุนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ 51 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 52 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา 5 ชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ เนื้อออกสำริดแก่เงินเลยนะ นี่นะครับสำริดแก่เงินเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 52 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 53 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่ศิลานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 53 ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูเหรอ <laughs> มั่ว นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจันทร์รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ นี่นะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ เก่ามากแต่ไม่ทราบที่นะครับ ดูนะครับ เก่ามากแต่ไม่ทราบที่ครับผม องค์นี้องค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58นะครับ นี่นะครับ เป็นพระรอดนะครับ เป็นพระรอดนะครับ บุเงินนะครับ นี่เป็นพระรอดเนื้อว่านบุเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่59นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเขาเรียกกันปิดตาท้ายย่านหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ รอยลงรัก ปิดทองเดิมๆนะครับ ดูเนื้อนะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่61นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญโล่นะครับ ออกปี12ครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมใช่หรือ ไม่น่าจะใช่แล้วสิ น่าจะเป็นพิมพ์ห้วยเขนนะครับอ๋อ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะครับ นิยม A นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับ นี่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64และองค์ที่65นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับนี่สีฟ้าเลยนะครับสวยมากนะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิม8รอบเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่67นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อไปอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับนี่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนเขารุ่นแรกเนื้อทองแดงครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์ที่69นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่70นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อหยกสีแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปนะครับมีองค์ละ500นะครับนี่นะครับ อันนี้จะองค์ละ500นะครับ มีให้เลือกนะครับ5องค์นะครับนี่นะครับเดี๋ยวแบ่งกัน นี่นะครับ องค์ละ500นะครับท้ายคลิปนะครับ <coughs> นี่ องค์นี้องค์ที่71นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับแต่เป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับเลยแพงหน่อยนะครับ นี่นะครับขอ500นะครับองค์นี้องค์ที่71นะครับ500บาทท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับนี่นะครับเป็นปู่ทวดวังหน้านะครับนี่นะครับเฉลิมพลนะครับ โคตรโคตรโคตรเลยนะครับนี่นะครับ500บาทนะครับท้ายคลิปนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่73เป็นไซเกอร์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นวังหน้านะครับเป็นไซเกอร์นะครับแล้วก็เป็น เบญจภาคีนะครับ73นะครับองค์นี้นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับเป็นสมเด็จจิตรลดาเปียกทองคำแท้เช่นกันนะครับออกวังหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่74นะครับออกวังหน้านะครับ500บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์สุดท้ายของคลิปนี้จริง ๆ นะครับ องค์ที่ 75 นะครับ เป็นกิ่งห่มคลุมนะครับ ออกวังหน้านะครับ นี่นะครับ เนื้อเปียกทองคำแท้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอย่าลืมครับ โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ 0966614848 นะครับ ผมมีช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ ฝากไปดูเลยนะครับ ราคาเดียวกันเผื่อใครไม่ทันช่องนี้ปิดไปหมดแล้วไปตามดูอีกช่องหนึ่งได้เลยนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ